ผลการจับสลากฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบ
ครับ
32 ทีมสุดท้าย ต้องบอกว่ารอบนี้เป็นทีมจาก 18 ทีมไทยลีกมาแข่งแล้วพร้อมกับอีก
ครับผม
14 ทีมนะครับที่ผ่านรอบคัดเลือกมาเจอกันแล้ว
ใช่ฮะที่น่าสนใจมี 2คู่จากไทยลีกเจอกันนะฮะในรอบนี้พีทีประจวบเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรีนะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็การท่าเรือพบกับสุโขทัยครับ
โอ้โหต้องบอกว่ารีบมาเจอกันเลยนะครับทีมไทยลีกเจอกันเองตั้งแต่รอบ
ใช่ฮะ
32 ทีมส่วนทีมไทยลีกอื่นๆ
ครับ
ก็จับสลากก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะพวกเก่งเล็กเนี่ยเจอเก่งใหญ่นะครับขอนแก่น FC เจอกับชลบุรีนะฮะนี่น่าดูเหมือนกันนะฮะ
ครับผม ครับ
ส่วนบุรีรัมย์ไปเยือนลำปางนะฮะ
ครับ
เมืองทองไปเยือนอุดรธานีอันนี้น่าดูนะครับผม
ครับ ครับผม
บีจีไปเยือนตราดนะจ่าฝูงของไทยลีก2โอ้โห
ครับผมอ๋อก็เป็นฟุตบอลถ้วยที่แม้ว่า
ครับ
จะเป็นรอบที่ยังค่อนข้างลึกอยู่นะครับรอบ 32 ทีมเนี่ยแต่ว่าเชื่อว่า
ครับผม
ด้วยฟุตบอลสมัยนี้
ครับ
ทุกทีมต้องการประสบความสำเร็จ
ใช่ฮะ
ทุกถ้วยที่ลงการแข่งขันนะครับก็น่าจะใส่กันเต็มที่ครับติดตามแข่งขันกันในวันพุธที่ 13 มิถุนายนนะครับต้องดูว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบต่อไปกันบ้างครับ